ครับtouronthai.com ครับตอนนี้ เราจะมาเที่ยวล่องแพไม้ไผ่กันครับที่จังหวัด Phang-nga
อันนี้เรียกว่าจริงๆมันเป็นคลองเคียงคู่
คลองเคียงคู่
หรือวังเขาเรียกว่าวังเคียงคู่
เข้ามาตรงนี้ โอ้นี่เขาเรียกว่าต้นมะพร้าวนะครับ
ใช่เหรอ ขออ่อนๆลูกโอ้โหครับตรงที่ท่าแพที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็นี่อย่างที่เห็นครับ เขาเตรียมแพไม้ไผ่ไว้รองรับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เอาละครับผมลำละ2 คนตอนนี้พร้อมแล้วครับสำหรับของเราครับ2 คนเต็ม
ให้ดูเอาเอง
และแล้วก็ไปอย่างนี้ครับ โอ้โหบรรยากาศครับฟังเสียง ว้าว
น้ำแล้วเดินต่อไป พอขึ้นเสร็จปุ๊บไปเลยครับ น้ำใสจริงครับเดี๋ยวดูน้ำให้
เอ้ามันอยู่ <laughs> มันขึ้นมาแล้ว <laughs> เอ้ยมันฉลาดมากเลย กระโดดขึ้นแพมาเฉยเลยครับ โอ้โหไม่ได้แล้วคลิปนี้มันต้องแชร์นะ หมาทำท่าจะลงแล้วฮะ ว้าวโอ้โห ให้ดูครับ ไอ้จึ๊ก โอ้โหเท่มาก
อันนี้เรา
อันนี้แล้วครับผมของจริง
คาดว่าอันนี้เป็น
โอ้ฝีมือครับคนถ่อต้องมีฝีมือแพ้เอียงแล้วฮะแพ้เอียงแล้วเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหครับ งดงามจริงๆเลยครับ ต้องแบบนี้ เรามาเที่ยวเต็มที่ครับ
โอ้โหในที่สุด เราก็มาถึงเส้นชัย